จีนออกมาประกาศบอกว่าเขาได้เริ่มทำการฉีดวัคซีนไปแล้วเกือบล้านโดสด้วยกัน แย่งกันเป็นมหาอำนาจทางด้านวัคซีนเนี่ยสงครามอย่างเงี้ยแข่งกันนะครับ สบายดี สวัสดีครับ วันนี้เราได้ข่าวดีมาเยอะมากเลยนะครับ ประมาณ 2-3 ข้อเนี่ยทางด้านจีนซึ่งประกาศออกมาแทบที่จะชนะสหรัฐอเมริกา แล้วสหรัฐอเมริกาอีกบริษัทหนึ่งก็ประกาศออกมาว่ากลับมาชนะอีกทีมหนึ่งอีกเจ้าหนึ่งอีกยี่ห้อหนึ่ง ลองมาดูสหรัฐกันก่อนนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไฟเซอร์นะครับเป็นบริษัทแรกเลยที่ออกมาประกาศว่าวัคซีนของเขาเนี่ยสามารถคุ้มครองป้องกันแล้วก็มีประสิทธิภาพเนี่ยได้ถึง 92% อีก 8% เนี่ยมันคืออยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบว่าคนที่ได้รับวัคซีนนะเป็นวัคซีนที่ได้วิตามินหรือว่าวัคซีนจริง แต่ประมาณอีกแค่ 2 วันเอง บริษัทโมเดอร์นานะครับของสหรัฐอเมริกาได้ออกมาประกาศตอกย้ำอีกอันนึงนะครับว่าวัคซีนของสหรัฐยี่ห้อนี้สามารถคุ้มครองป้องกันแล้วก็มีประสิทธิภาพได้ถึง 94.5% นะฮะซึ่งออกมาชนะไฟเซอร์ แล้วก็สามารถเก็บและรักษาในอุณหภูมิที่ต่ำกว่านะครับ 70 องศานั่นคืออยู่ประมาณ -20 องศา ก็คือการเคลื่อนย้ายที่ง่ายกว่า แต่ณเมื่อวานนี้เองนะครับ นั่นคือของสหรัฐอเมริกานะครับไฟเซอร์เนี่ยออกมาประกาศครับว่า 8% นั้นน่ะที่เขาได้รับวัคซีนไปน่ะเป็นวิตามินซะส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นวัคซีนจริงซะส่วนหนึ่ง นั่นหมายความว่าผลสำเร็จของไฟเซอร์เนี่ยอยู่ที่ 95% ซึ่งชนะโมเดอร์นาอันนี้เป็นข่าวดีครับในฝั่งของสหรัฐอเมริกานั่นคือการแข่งกันครับเพื่อจะเป็นผู้นำแล้วเอาวัคซีนเนี่ยออกมาใช้ได้ก่อนใคร แล้วก็ประกาศออกมาด้วยซ้ำไปว่าในสิ้นปีเนี่ยจะผลิตออกมาได้ถึง 50 ล้านโดส แล้วก็จู่ๆวันนี้จีนออกมาประกาศครับ ซึ่งเป็นข่าวดีมากๆเลยครับของทั่วโลกนะฮะไม่ใช่แค่เอเชียอย่างเดียว จีนออกมาประกาศบอกว่าเขาได้เริ่มทำการฉีดวัคซีนไปแล้วเกือบล้านโดสด้วยกัน อันนี้มันคือโครงการฉุกเฉินของรัฐบาลจีนนะครับที่ได้นำพาวัคซีนเนี่ยฉีดไปให้กับบุคลากรนะครับของรัฐ นักการทูตนักศึกษาแล้วก็บุคลากรทั่วไปต่างๆนะครับ ซึ่งเขาได้ดำเนินการไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้บอกว่าประสบความสำเร็จยังไง แต่นั่นก็คือวิถีของเขาที่เขาทำประธานของซิโนฟาร์มได้ออกมาเปิดเผยใน WeChat นะครับว่าไม่ได้พบอาการแทรกซ้อนรุนแรงกับผู้ที่ถูกฉีดออกไป นั่นก็คือบ่งบอกถึงชัยชนะบ่งบอกถึงประสิทธิภาพของวัคซีนนะครับว่ามันได้ผลจริง แล้วก็วัคซีนของจีนเนี่ยมีด้วยกันถึง 3 ตัวเลยนะครับนั่นคือ 2 ตัวเนี่ยเป็นของ Biotech Group นะครับแล้วก็อีก 1 ตัวเนี่ยเป็นของ Sinovac Biotech 3 ตัวนี้ก็ยังแข่งกันอยู่นะครับว่าใครจะเป็นเจ้าตลาดหรือว่าใครจะเป็นผู้ออกมาก่อนแล้วก็ใครจะผลิตได้เยอะกว่ากันแต่ข่าวออกมาครับว่าทั้ง3ตัวนี้สามารถจะผลิตออกมาได้พร้อมๆกันและยิ่งพิเศษไปกว่านั้นนะครับจีนได้ประกาศออกมาว่าวัคซีนของเขาเนี่ยเก็บด้วยอุณหภูมิที่ 2-8 องศาเอง วัคซีนตัวนี้จะเก็บในอุณหภูมิเดียวกันกับวัคซีนของไข้หวัดใหญ่ที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับมันก็จะไม่มีปัญหาทางด้านการขนส่งครับ ในการขนส่งในที่ไกลๆหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะมีวัสดุของการจัดเก็บเนี่ยมีอยู่แล้วมันก็เลยไม่จำเป็นต้องสร้างอันใหม่ซึ่งของสหรัฐเนี่ยเขาประกาศออกมาก็คืออยู่ในที่ประมาณลบ70องศากับลบ20องศาเนี่ยอันนี้ก็คงจะต้องเป็นลักษณะของการที่ผลิตที่จัดเก็บนะฮะแต่สหรัฐก็เองก็ออกมาบอกว่าไม่มีปัญหาครับในส่วนของการที่จะทำการขนส่งหรือจัดเก็บนะฮะสหรัฐเองก็เหมือนกันก็ประกาศออกมาว่าสิ้นปีนี้ก็จะผลิตออกมาได้ถึง50ล้านโดสแต่ส่วนของจีนเนี่ยได้เริ่มผลิตแล้วได้เริ่มใช้แล้วแล้วก็จะใช้กันต่อไปเรื่อยๆงั้นก็แสดงว่า2ประเทศมหาอำนาจเนี่ยกำลัง ประกาศสงครามกันอยู่ สงครามแย่งชิงกันเป็นผู้นำว่าใครจะผลิตวัคซีนออกมาแล้วมีประสิทธิภาพได้มากกว่ากันอย่างนี้ดีครับแข่งกันนะครับสงครามอย่างเงี้ย ใครชนะใครมีประสิทธิภาพได้เยอะกว่ากันใครเป็นมหาอำนาจของโลกเนี่ย อันนี้เราขอยกย่องเลยครับว่าจะเป็นชาติใดในโลกนี้ถ้าเกิดทำอะไรออกมาซึ่งประสบความสำเร็จเนี่ยเราขอยกย่องและชมเชยเลยจริงๆและยิ่งจะให้ดีกว่านั้นเนี่ยสามารถแบ่งปันวิทยาการทางด้านวัคซีนเนี่ยไปให้กับทั่วโลกกลับไปหาชาติอื่นๆเพื่อที่พร้อมที่จะผลิตกันออกมาพร้อมๆกันและได้เร็วที่สุดอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยครับหรือในขณะเดียวกันจำหน่ายในราคาที่ถูกแล้วก็ให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้รับกันง่ายขึ้น อันนี้จะยิ่งทำให้คุณ จะได้รับเป็นผู้ยิ่งใหญ่และเป็นอภิมหาอำนาจในใจของคนทั่วโลกเลยครับ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆชอบบทความอย่างนี้ช่วยฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับให้คุณได้เห็นเป็นคนแรกก่อนใครและอัปเดตไปด้วยกันนะครับเรื่องราวดีๆเรื่องไทยดีๆมีให้กันอยู่เกือบทุกวัน คราวหน้า ถ้าเรามีบทความอะไรดีๆเราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ ข่าวดีมีทุกวันนะครับข่าวดีๆอย่างเงี้ยมาเยอะๆนะครับเรารออยู่